สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนจะพามาดูรุ่น Wildtrak นะคะ 4 ประตูนะคะ เป็นขับ 2 นะคะ ราคา 132,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ที่ใส่ให้นะคะจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ ก็จะเรียกเป็นไฟยาว3 3 3เขาเรียกอะไร3ไฟเรียงนะคะ แล้วก็มาที่กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นของ Hamer ค่ะ แล้วก็มีกันแท้งด้านล่างด้วยนะคะ มีหัวเมก้าด้วยนะคะ มีไฟด้านข้างของตัว Hamer ให้ด้วยนะคะ ทั้งไฟตัดหมอกและพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็มาด้านข้างจะเป็นไฟมาแตงนะคะ มาแตงวิ่ง3 step นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ข้างบนก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นรูปม้านะคะดำดำด้านนะคะ ตัดกับสีรถนะคะ มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบหมุนนะคะ ซึ่งให้เข้ากับล้อแม็กนะคะไซส์ยางจะเป็น 33x12 R20 นะคะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 20 นะคะ ขีดแดงนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็ดุดันเข้ากับซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ปีกนกจะเป็นของโยกนะคะ ส่วนโช้คเนี่ยจะเป็นของ Profender ค่ะ คันนี้ยก 3 นะคะ มาด้านข้างเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้า request มาเป็นสีแดงนี้นะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ จะเป็นของโลนินนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ล้างง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตะแกรงนะคะ อยู่ด้านบนของรุ่น Wildtrak นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะบรรทุกของได้นะคะ ด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างจะเป็น roll bar ของ Hamer เหมือนกันนะคะ เป็นแบบขายาวแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยมีไฟด้านท้ายของ Hamer ด้วยนะคะ แล้วก็มาด้านหลังนะคะ ตรงฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สีดำเงานะคะ ซึ่งทำให้มันดูดุและดูสวยเพื่อให้เข้ากับกันชนหลังด้วยนะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงเนี่ยจะเป็น FORD สีแดงนะคะ กันชนท้ายจะเป็นของ Hamer เหมือนกันค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย แล้วก็ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายปีกผีเสื้อนะคะ รมดำนะคะ สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะ รุ่นนี้รุ่น Wildtrak นะคะ 132,000 บาทนะคะ ที่เห็นชัดเจนเลยก็เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีส้มนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี cruise control ที่พวงมาลัย แล้วก็มีระบบเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัย หน้าจอเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 10 speed นะคะ 180 แรงม้านะคะ จ้า เป็นไงบ้างคะ แต่งกันทั้งคันรุ่น Wildtrak นะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าถ้าสนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนนะคะ 098-982-5166 นะคะ มีไฟแนนซ์จัดเป็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงที่ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนเอารถไปส่งลูกค้าถึงบ้านด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ